สวัสดีและสวัสดีครับทุทกคนวันนี้เราจะไปหาหน่อไม้กันนะฮะนนเห็นบหมหาหน่อไม้กันปลาขาวปลาน้ำนะไปกันเลยอันนี้มาทุ่งนาทุ่งนามองเก่า แฟน,แฟนลืมไปแล้วครับย,ยายยายยายตาัว้นหนาได้ยายเอ้ยโอ้เขางามดีพี่น้องเอ้ยอน,นี่กรุงเทพเลยนี่ใ่กรุงเทพเลยนี่ไปหาหน่อไม้น,นี่กรุงเทพดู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 โอ้บรรยากาศ ควันขึ oh ้นมาเลยทั้งพูดเลือดชีสูงอย่งเบื้องไฟใหม่บนนอทางนั้นอ่าฮึ่มกัดขีตุ้มไปเลยไปเลยหมดกัดได้ยัยเอ้ยหมดแดงคือหางใหญ่แท้ โอ้บุเป็นตาสีรอดไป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 มันไทยหนิเอาหมวกมาใส่ไปยังอันนี้เขาเอินหุ่นไรกาบอ่ โ้นไทรต้นม,ขมะขามแปรขับเทศอ๋อคือเขาห่อบ่นี่ยายเนาะคือเขาห่อเลยนี่นะนี่คือเขาห่อเลยนี่คือที่คมคมเห็นไหมเขาเอิ้ญคืออะไรภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเถาเถาอะไรเอาเอาวอาอย่างดีๆเด้อางายทองปากงางได้

ค่อยนนยย้ายจะไปปะค่อยเลยนอตอนนี้เวลาสัากโมงเลยเนยย้ายสี่ห้าโมงห้าโมงว่าเนอะแสงกำลังดีกำลังงามแสงแดดนี่พระเอกพระเอก เอกของข้าอยู่นี่เครื่องเครื่องนี่สิเป็นคูบูต้าตาเบิง่งคูบูต้าแปดเฮ้งเหมือนเจเห็ดอีสร้างปลาก็มีได้อยู่นี่เนาะอืมคือลือเยอะ เอาแหละเมือแรกงมันก็เป็นที่โลง่งฮะปากล้วยข้างหน้าคือปากล้วย โอเคตะเวนเนี่ยตาวันต่วันพอเคสองกั

một đèn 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 bưng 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 coi bà đây nó đi xẹp nó ui ơ thang này điều đơn con phép nữa chơi gần du con máy cho thay ทาง,ง <laughs> แบบนี้ยังพากันมาเนาะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่อยู่ในนี่แหละน้องไม้ได้หน่อยได้ลายทำอะไรล่ะอุ้ยใหญ่หืมเขางามจริงกำลังออกลวง มันคือตัดปลายปู่ายายฮะเข่าหน้าเพื่นคือตัดปลาย,ยู่วะนี่ตัดปลายนะไปใส่พูไปพูไปตรมีดอกนี่พอแล้วก่อน้ำไม้แต่แต่พวกวข้าสิบวเข่าไป เราจะข้าไปอีกทักหนึง่งม,มันนี้นางเอกบมมาน้ำนางเอกเมืะะ่อยว่าสัสอันนี้นถึงกระท่อมนี่คือกระท่อมนี่คือหมู่บ้านนะ ไม่มีคนอยู่อยู่ไสโอ้ทางนี้เป็นเห็ดอันนั้นเบิดไห่ใช่ฮึทางใดอยู่ในไหนเด้มว้าตัวอะไรอยู่ในมีกอหนึ่ง Oh. Nó no, má yêu say rồi

cái tắt nhá cháu bọ Bú mì <laughs> Sám xịn ฮะอยู่นี่ฝังวงน,นั้นนะ เป,ปลีย่ยนทหเข่าเขางามๆเนาะปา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 ปะปะป,ะปาป,าป,าป,าปานีน,นี่นี่ดิอันดิฮะฮันใ้มือเจ้าฮันงานมีบาดมือเลยฮะน,นั่นแหละ เลือดมือเจ้าเลยไมเอปอว่าจะเข้าไปข้างนนยีงนะนี่ก้อหนึ่งพูดบมือมือสั่นไว้นะ

นยังบาทมันบ่มแม่นมีครับครับครับได้รายเติบได้ลายเติบอยู่ได้เลยกิน3-4คนอีบย้อนได้โทางทรหดศกัน่ะแสงสิ สามสี่ยอดเช้าไหมบอไปเพียงนี่จะยอดเล็กขี้เล็กไม่ใช่ขี้ทองขี้เล็กมิตรพักแต่หนี่แถวนี่นะกินได้ทุกอย่างตัวแตงมาต้องเป็นอย่างมึงนี่ก็พกบุ๊กเดี๋ยวตำลึงอะไรเจอไหม โ,โอ้แตนอนอหลังจากที่ไปหาหนมไม้กันมาแล้วได้ดประมาณนี้แหละเดี๋ยวค่อยดูตอดแกงบานีงแ่ยืนจัดการได้ไปไป จุกด้วยปลาว้าวบเ้าถ้กันเอาปลาเซ็ตเลยดิดังใจขาพอแเลยบอกมันนะพ่อวายกินกิกินล้แล้วก็เฮ็ดซุกเอเแซ่บแซ่บแซ่บ